ละครับกับมีผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราอยู่ในเกม Onimusha สอง ผมเพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องกดเข้าไปนี่ กดเอ่อมันต้องกด แอล ที ก่อน ให้มันทำท่าอย่างนี้ที่เราบอกเอ้ยมันทำท่าอะไรวะแล้วกดซ้ายนี่ ถ้าขวาคือเปลี่ยนดาบ ถ้าซ้ายคือเปลี่ยนนี่อาวุธปืนเอ้ย sorry พวกกระสุนพวกธนูอะไรอย่างงี้อืม โดยไม่ต้องแบบเข้าไปไงแต่ว่าถ้าถ้ากดผมคิดว่ากดสตาร์ทอะมันนั่นกว่าเขาเรียกว่าปลอดภัยกว่า เพราะถ้ายืนเงี้ยแม่งตีมาก็โดนดิเสียเลือดฟรีดิใช่ปะล่ะ ถูกปะล่ะ เออผมพูดถูกปะล่ะ มันเสียเลือดฟรีดิ โอ้กูไม่ยุ่งกับพวกแล้วไอ้เหี้ย ไปไกลส้นตีนไป กูต้องมานี่ เก็บเลือดเว้ยเอ้ยไม่ใช่เก็บ อี เอ็กซ์ พี โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค นี่แหละที่เก็บ Come on โอเค โอ้ ขอบคุณครับ โอ้มีของให้ด้วยเยี่ยม แต่กูให้ โอ ยู ไม่ได้แล้วไอสัตว์กูอยากให้ โอ ยู มากโอ้ย โอ้ อ๋อ อืม ขอบคุณมาก Come on baby โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ ขอบคุณครับที่มึงวิ่งเข้ามา ไม่มีอะไรเนาะโอเค โอ้โหถ้าเฮียนี่ โอ้ย อืม กูฟันธรรมดาเลย อืม หมดยัง น่าจะยัง อืม อืม ไอสัตว์บทจะง่ายมึงก็ง่ายเนาะ โอ้โห เดี๋ยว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  wait ขอบคุณครับ กูไม่อยากเสี่ยงไอ้ตัวนี้ กะจังหวะไม่ถูกจริง อ่า ถ้ากูจำไม่ผิดสร้อยคอมันใช้ในนี้ไม่ได้ ความสามารถของสร้อยคอ ไอเนี่ย พวกเนี้ยใช้ในนี้ไม่ได้ Phantom Realm อืม อืม ดูดแป๊บ ไอ้เคียนี้ไม่ต้องดูดก็ได้หรอลืม อืม หมดยัง อืม อืม เออใช้ซะหน่อยวะไอ้เหี้ย ไม่ได้ใช้เลยหอก เท่อยู่นะ ระยะแม่งไกลแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โห เออ โอ้โอ้ อืม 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 เอ้ย อยู่ดีๆได้เฉย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> พอกูช้าละมึง ขึ้นง่ายใช่ใช่ไอ้เหี้ย แต่แม่งได้แค่หนึ่งว่ะ แสดงว่าเซนปาคูแม่งได้แค่สองวะนั่นไงสองจริงด้วย อ๋อ นี่ไงกูมีสองจริงด้วย เฮียพลาดแสดงว่าแม่งอยู่กับเพื่อนเราหมดเลยนะเว้ย พวกของพวกนั้นอะไอ้เฮียพลาดจริงๆพลาดจริงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอืมอืม อืม อืม แม่งคือที่เก็บ เอ็กซ์ พี ไอ้สัตว์ อืม โอ้จังหวะคีแม่งไม่เสียเลือดด้วยว่ะ โคตรดี ขออยู่ฝั่งนี้แล้วกัน โอ้ย โอ้ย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  Come on baby เฮ้ ได้เลือดฟรีด้วยคุ้ม เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย คุย อืมอืม ไอ้สัตว์ มาแม่ อืม มาไหม หมุนไหม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยทำไมไม่ได้วะ อืม โอเค เฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะ ก่อนที่กูจะอะไร อืม ก่อนที่กูจะอะไร มาแหม กูรู้ว่ามึงยังไม่หมด ไอ้เหี้ยโหลดไม่ทันหรอ เออแต่พออัปเกรดเกาะขาแล้วแม่งง่ายขึ้นนะ แบบเหมือนมันเร็วขึ้นอะ เร็วๆหมุนมา หมุนมา หมุนมา ไอสัตว์ โอ้ยเหี้ย อืม อืม เย็ดแม่ โอเค โอ้เหนื่อยเว้ย โอ้โห เปลี่ยนอาวุธทันวะเฮ้ย เปลี่ยนได้ ไอ้เหี้ยกดผิด อืม โอ้โอ้โห โอ้โห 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 เฮ้ย อู้ เอ้ย ม่วง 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 กดผิดดันไปกด คือเราไปกดงี้ เราเราไปกดคู่มันก็เลยนั่นเว้ย ไอ้เหี้ย กดผิดโทษ ไม่เป็นไร โอเค อย่างน้อยมีหอกระดับสาม ไอ้เหี้ยนี้ไม่เอา เอ้า นี่ยังวะ เอ้า อยู่ดีก็ โอ้เหี้ยได้คิ อืม จิ้มแม่ง อ๋อ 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 เหี้ย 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 โอ้ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เอ้ย อืม อืมทิมแม่ง อืม อืม อืมอืม โอเค come on อุ้ยเฮียเฮียเฮียมาทีละตัวนะ อืม อืม จิ้มตูดแม่ง โอเคจะครบละอีกอันเดียวเฮ้ยเวรนะ ไปกดพลาดไปโอ้ยกลัวแม่งไม่ได้มาตัวเดียว โอ้ ไอ้เหี้ยผิดโอ้ เหี้ยเหี้ยเหี้ยกดผิด โอ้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  โอ้โอ้เหี้ยข้างหลังโอ้โอ้เหี้ย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้โห ได้เฉย โอ้เหี้ย เฮ้ยกว่าจะจบ อ่าเฮียเอามาเอามาเอามา ปึ๊บเออ เผื่อในจังหวะต้องการไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โห โอ้ย มาเมีย ไอ้เหี้ยมีมึงตัวเดียวเนี่ย ไอ้สัตว์ อืมกูเอาแล้วนะไม่ไหวแล้ว อืม โอ้ย อืมอืมอืม โอ้ อืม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  คุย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  อืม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  อืม โอ้ยกว่าจะหมด ไอ้เหี้ยไม่หมดอีกเหรอ อืม กูหมายถึงทางเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โห เฮีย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  เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้โห ระเบิดที่อะไรวะ Fuck What โห มึงทับงี้เลยเหรอ ฮะ ฮะ โอ้โอ้ไอ้เหี้ย เหมาฟังก์ชันเหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ลบ โอเค โอ้ย แค่ลุยแฟนทอมเดียมก็เหนื่อยแล้วนะ โอ้ยังไม่จบอีก โอ้ย อืม อืม เออ หมดยัง คุยเอ้ย เสือกเล็งผิดตัว โอ้ย อืมเจ็ดเคจังหวะได้พอดี ขอบคุณครับ โอ้ยยังไม่หมดอีก โอ้ย อ๋อ โอ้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  อืม อืมโอ้ย โอ้ย โอ้ย คุย อืม เฮ้ย อืม อืม ตีมแม่ง เอา herb ให้หมดเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ย medicine กูมีเยอะ เวียน โอ้ยังไม่หมดอีก อ๋อ เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยทำไมมึงต้องมาพร้อมกัน โอ้โอ้ยเฮ้ย อืม แตก อืม โอ้ย อ๋อ โอ้ยเห็นไหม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  แค่กูกด โอ้โห โอ้ อืม ได้ดิมึง ได้ดิมึง โอ้ยเหี้ย เงาใช่ไหม ได้ มึงโดนกู คุย อือหือ อืม ไอสัตว์ ลำใหญ่เหี้ย โอ้ย อืมเอาไปแดก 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 โอ้ย โอ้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  โอ้ย โอ้โหโอ้โหกูตื่นแป๊บตื่นแป๊บตื่นแป๊บ กลัวไม่ได้ละไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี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 ้ย โอ้ย ไม่ใช่ละ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ อืมอืม โอ้โอ้เหี้ย โอ้เหี้ยสุดยอด อืม ฟาดแม่งก็คือ เฮ้ย โอ้กูนึกว่ายังไม่จบอ่ะเนี่ยไม่เห็นมีของอ๋อไอสัตว์ เนี่ย part นี้ทั้ง part ไอ้เหี้ย มา Phantom Realm เนี่ย เรกกะคิน คิดเก้ มาแค่นี้เลยเหรอ ดีนะสุดท้ายกูยังได้ ไอ้นั่นตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สองตัวตัวใหญ่ด้วยเลยรอดไป What the โอ้ยขอบคุณมาก เอ๊ะเหมือนกูขาด ลูกแก้วอันหนึ่งปะ ต้อง New Off จริงด้วย ไม่เป็นไร กูเอาเพียนี้ให้เต็มกัน โอ้มึงใช้ โอ้ยเหี้ยสิบหกเลยเหรอ เอส เค คอนมึงใช้เยอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอใหม่ part หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you later. Bye.